ในยามที่เราอ่อนแอที่สุด พระเจ้าทรงเข้มแข็ง ในยามที่เรา หมดกำลังหมดเรี่ยวแรง แต่พระเจ้าทรงกำลังมากมายสำหรับชีวิตของเรา พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา เป็นที่ลี้ภัยที่เราสามารถที่จะเข้าไปพักสงบและพึ่งพิงในพระองค์ได้ วันนี้เหนื่อยไหมครับ ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยเชิญมาซ่อนตัวอยู่ในพระเจ้า สงบสุขและปลอดภัย ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราจะมีโอกาสรับฟังพระคำของพระเจ้าและเข้าไปลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดตรัสกับเราผ่านพระคำของพระองค์ในวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ พูดกับเราแต่ละคนอย่างเจาะจงผ่านพระคำของพระองค์ด้วยเถิด อธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะของพระเจ้าที่จะมาถึงเราทั้งหลายในเช้าวันนี้ ผมขอให้หัวข้อว่า ความเข้มแข็งในยามที่อ่อนแอ ความเข้มแข็งในยามที่อ่อนแอ ปรากฏอยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 41 ข้อที่ 14 พระยาเวห์ตรัสว่า อย่ากลัวเลย เจ้าหนอนยาโคบ เจ้าอิสราเอลผู้เล็กน้อย เราเองจะช่วยเจ้า ผู้ไถ่ของเจ้าคือองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล ในพระคัมภีร์ตอนนี้ พูดถึงยาโคบ หนอนยาโคบ ยาโคบหมายถึงชนชาติอิสราเอล ซึ่งถ้าเป็นในปัจจุบันก็หมายถึงผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ประชากรของพระเจ้าอิสราเอลในฝ่ายวิญญาณ ในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า อย่ากลัวเลย เจ้าหนอนยาโคบ วันนี้ พระเจ้าจะประทานความเข้มแข็งท่ามกลางความอ่อนแอในชีวิตของเราทั้งหลาย วันนี้สำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าหมดแรงไม่อยากจะสู้ต่อแล้วเหนื่อยเกินไปแล้ว วันนี้พระเจ้าตรัสกับท่านว่าอย่ากลัว เจ้าหนอนยาโคบเราจะเป็นกำลังเข้มแข็งของเจ้าเราจะช่วยกู้เจ้าเราสัญญาว่าเราจะช่วยกู้เจ้า ทำอย่างไรหนอเราจึงสามารถเข้มแข็งท่ามกลางสถานการณ์ที่กำลังโหมกระหน่ำเข้ามาในชีวิตในพระคัมภีร์ตอนนี้แม้เป็นข้อสั้นๆแต่ได้บอกความล้ำลึกในฝ่ายวิญญาณเอาไว้เริ่มต้นดังนี้ พระเจ้าพูดกับประชากรของพระองค์ว่าเจ้าหนอนยาโคบ เจ้าอิสราเอลผู้เล็กน้อยลักษณะของหนอนคือว่าอ่อนแอ จะเหยียบก็ตาย จะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบจะเอาไปเป็นเหยื่อตกปลาก็ได้หนอนมันต่อสู้กลับไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้ช่างอ่อนแออาจจะเป็นเหมือนกับเราหลายคนในเวลานี้ที่รู้สึกอ่อนแอ การที่เราจะพบกับความเข้มแข็ง ในสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนี้ สิ่งสำคัญประการแรกก็คือว่าเราต้องรู้ความอ่อนแอของเรา ก่อนสิ่งใดๆเลยที่เราจะทำสิ่งใดเพื่อพระเจ้าหรือก่อนที่เราจะมีชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เราจำเป็นต้องรู้ตัวว่า เราอ่อนแอมากแค่ไหน ถ้านักรบของพระเจ้าคนใดเข้าสู่สงครามอย่างมั่นใจ ด้วยชุดเกราะของฉันด้วยดาบอันแข็งแกร่งของฉันด้วยกำลังของฉัน ฉันต้องชนะอย่างแน่นอน ความพ่ายแพ้กำลังรออยู่ข้างหน้าของชายคนนั้น พระเจ้าไม่ไปกับคนเหล่านั้นที่ไปต่อสู้ด้วยกำลังของเขาเอง วันนี้หากท่านคิดว่าท่านจะเผชิญปัญหาเผชิญสถานการณ์เผชิญสิ่งต่างๆที่กำลังโหมกระหน่ำเข้ามาในชีวิตด้วยกำลังของท่านเอง ความพ่ายแพ้กำลังรออยู่ข้างหน้า ขั้นตอนแรกที่เราจะรับกำลังจากพระเจ้าคือต้องรู้ตัวจริงๆว่าตัวเองอ่อนแอสักเพียงไร ในเศคาริยาบทที่4ข้อที่6บอกว่าไม่ใช่ด้วยฤทธิ์ไม่ใช่ด้วยแรงไม่ใช่ด้วยกำลังหรือฤทธานุภาพแต่ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าพระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้ วิธีที่จะเอาชนะฝ่าฟันปัญหาผ่านพ้นวิกฤตการณ์ในวันนี้ได้ไม่ใช่ด้วยกำลังไม่ใช่ด้วยสติปัญญาของเราแต่โดยพระวิญญาณของพระเจ้าโดยกำลังซึ่งมาจากพระเจ้า คนที่คิดว่าจะชนะได้ด้วยกำลังของตัวเองนั้น เขาจะพบกับความพ่ายแพ้ ในพระคัมภีร์บอกว่าความเย่อหยิ่งนำหน้าการล้มลง แต่ผู้ที่ถ่อมใจจะรับการยกชูขึ้น ความถ่อมใจไม่ได้หมายถึงการดูถูกตัวเองฉันมันโง่ฉันมันเลวฉันมันชั่วอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นี่มันดูถูกตัวเอง แต่ความถ่อมใจคือการยอมรับความจริงว่าตัวเองเป็นอย่างไร จริงๆตามที่เป็นจริงๆ คือรู้ตัวเองว่าตัวเองอ่อนแอแค่ไหน เรารู้ตัวว่าเราไม่มีปัญญาผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ได้ด้วยกำลังของตัวเราเองอันนี้คือ ถ่อมใจอันนี้คือรู้ตัวเอง การรู้ตัวในความอ่อนแอของตนนั้น จะเกิดขึ้นก่อนที่จะรับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เสมอ บรรดาผู้ที่ประสบความสำเร็จทั้งหลายขั้นตอนแรกจำเป็นอย่างมากก็คือต้องรู้ความอ่อนแอของตัวเอง โมเสส ผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ ถูกฟาโรห์ธิดาของฟาโรห์นำไปเลี้ยงในพระราชวังของอียิปต์ ได้เรียนรู้ศัพท์ปัญญาการต่อสู้วาทศิลป์ทุกๆอย่างแล้วโมเสสก็คิดว่าตอนอายุ 40 ฉันพร้อมแล้วที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้าที่จะไปช่วยคนอิสราเอลจากอียิปต์คนอียิปต์นั้นแล้วเมื่อเขาเริ่มใช้กำลังด้วยสติปัญญาด้วยกำลังด้วยทักษะของเขาเองปรากฏว่า ไม่สามารถช่วยได้แต่กลับสร้างปัญหาที่ใหญ่โตให้กับตัวเองเสียมากกว่า จนกระทั่ง 40 ปีต่อมาเขาไปเลี้ยงแกะอยู่ที่ดินแดนมีเดียนแล้วปรากฏว่าเมื่อพระเจ้าเรียกเขาวันนั้นเขาบอกว่าตอนนี้ข้าพงก็40บวก40ก็80แล้วข้าพงทำอะไรไม่ไหวแล้วข้าพเจ้าก็พูดไม่เป็นแล้ววันๆพูดแต่แกะพูดกับไม่เคยพูดกับคนพูดกี่ไม่กี่คนเท่านั้นเองดังนั้นข้าพเจ้าจะช่วยคนอิสราเอลออกจากการเป็นทาสของอียิปต์ได้อย่างไรแล้วพระเจ้าบอกว่านั่นแหละพร้อมแล้ว วันนี้ พระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเราให้พ้นจากสถานการณ์ ที่กดดันในวันนี้แต่ขั้นตอนแรกเราต้องรู้ตัวเองถ่อมตัวเองยอมรับความจริงว่าใช่แล้วพระเจ้าข้าโดยกำลังของข้าพระองค์เองโดยความสามารถโดยสติปัญญาของข้าพระองค์เองข้าพระองค์ไม่มีปัญญาผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ วันนี้หากใครที่รู้สึกเช่นนั้นยินดีด้วยชัยชนะกำลังรออยู่ข้างหน้าความเข้มแข็งที่แท้จริงกำลังรออยู่ข้างหน้าแต่หากท่านยังคิดว่าไม่เป็นไรฉันจะพยายามมากขึ้นฉันจะทุ่มเทมากขึ้นฉันจะอดทนมากขึ้นฉันจะขยันมากขึ้นอะไรก็แล้วแต่แล้วจะแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างสิ้นเชิง ท่านจะพบกับความผิดหวัง เพราะว่าสำหรับมนุษย์แล้วอ่อนแอเกินกว่าที่จะช่วยตัวเองได้ ในพระคัมภีร์2โครินธ์บทที่12ข้อที่9กล่าวว่าเพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหน ฤทธานุภาพของพระเจ้าก็มีเต็มขนาดขึ้นที่นั่น ท่ามกลางความอ่อนแอการรู้ตัวเองว่าฉันไม่มีปัญญาช่วยตัวเองเมื่อนั้นแหละเราจะเข้ามาหาพระเจ้าแบบถ่อมใจ แล้วเราจะพบการช่วยกู้ซึ่งมาจากพระเจ้า ผมพบ christian มากมายเข้ามาหาพระเจ้าแบบเย่อหยิ่งยโส ก็คือเขาก็อธิษฐานกับพระเจ้าเพราะว่า christian เขาต้องอธิษฐานเดี๋ยวเขาหาว่าไม่เป็นฝ่ายวิญญาณก็เลยมีปัญหาก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าแต่อธิษฐานแบบท่าทีในใจว่าขอพระเจ้าช่วยด้วยเถิดแต่ถ้าพระองค์ไม่ช่วยนะข้าพระองค์จะจัดการเองถ้าพระองค์มาช้าไปข้าพระองค์จะไม่รอนะพระองค์จะลุยเองแล้ว แบบนี้เนี่ย ไม่ได้อ่อนแอเขาคิดว่าตัวเองเข้มแข็งเขาคิดว่าโดยดาบของเขาโดยโล่ของเขาโดยเสื้อเกราะของเขาเขาจะชนะในสงครามครั้งนี้ แต่เขาจะพบกับความปราชัยซึ่งเราลองมองดูตัวเราเองสิครับ กี่ครั้งแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าในอดีตที่ผ่านมาเมื่อเราพยายามคลี่คลายปัญหาด้วยลำพังของตัวเองด้วยสติปัญญาด้วยความสามารถด้วยกำลังของเราปรากฏว่า อะไรเกิดขึ้นมันสร้างปัญหามากกว่าจะแก้ปัญหาด้วยซ้ำไป แต่ทุกครั้งในประวัติศาสตร์ชีวิตของเราในอดีตที่ผ่านมาเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้ายอมรับความอ่อนแอของเราเราพบการช่วยกู้ซึ่งมาจากพระเจ้า เพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธานุภาพของพระเจ้าก็มีเต็มขนาดขึ้นที่นั่น บ่อยครั้งพระเจ้า ต้องทำให้เราว่างเปล่าก่อน ต้องทำให้เราว่างเปล่าจากสิ่งที่เราคิดว่ามันสำคัญมากในโลกนี้พระเจ้าต้องเอาออกไปออกไปก่อนที่พระองค์จะเติม เราให้เต็มด้วยพระพรซึ่งมาจากเบื้องบน บ่อยครั้งพระองค์เอาแกบออกจากตะกร้าของเราเรามีตะกร้าอันหนึ่งมันมีแกบอยู่เต็มไปหมดเลยพระเจ้าเอาแกบออกจากตะกร้าหมดเลย เพื่อพระเจ้าจะเติมเต็มตะกร้าของเราด้วยข้าวหอมมะลิอย่างดี ความว่างเปล่าที่คุณกำลังเผชิญในวันนี้ เป็นการเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับการเติมเต็ม ในเวลาเร็วๆนี้ที่จะมาถึง การตกต่ำของคุณในวันนี้ทำให้คุณพร้อมสำหรับการถูกยกชูขึ้นใน อีกไม่นานข้างหน้าที่จะมาถึงนั้น พระคัมภีร์บอกว่า เจ้าหนอนยาโคบ วันนี้ใครรู้สึกอ่อนแอรู้สึกปกป้องตัวเองไม่ได้เลยรู้สึกต่อสู้ไม่ได้รู้สึกไม่มีกำลังแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงเหนื่อยสุดๆแล้วไม่รู้จะทำยังไงดี พระเจ้าตรัสจากสวรรค์ว่าเจ้าหนอนยาโคบอย่ากลัวเจ้าหนอนยาโคบไม่เป็นไรเราจะช่วยกู้เจ้า เมื่อเราดูตัวเองจริงๆเราจะรู้ว่าตัวเองเล็กน้อยสักเพียงไร ในยามค่ำคืนเมื่อเราออกไปดูดวงดาวในท้องฟ้า เราจะเห็นดาวมากมายบนท้องฟ้าอนุกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ <laughs> มองดูดวงดาวต่างๆก็จะเห็นว่าพระเจ้านั้นใหญ่ยิ่งนัก เมื่อเราดูดวงอาทิตย์ซึ่งใหญ่กว่าโลก1 ล้านเท่าเราจะรู้สึกว่าตัวเราเล็กเหลือเกินเมื่อเราศึกษากาลปะจักรวาลเราก็พบว่าโลกนี้เปรียบเสมือนกับเมื่อเราไปชายหาดแห่งหนึ่งแล้วก็ มีที่ชายหาดเนี่ยมีทรายจำนวนมหาศาลกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตาแล้วเราก็หยิบทรายขึ้นมาเม็ดหนึ่ง โลกของเรานี้เป็นเหมือนกับทรายเม็ดเล็กๆเม็ดหนึ่งท่ามกลางทรายจำนวนมหาศาลในชายหาดนั้น มนุษย์ช่างเล็กน้อยเหลือเกินเมื่อเรารู้ตัวจริงๆว่านี่ไงเราช่างเล็กน้อยเหลือเกินเราไม่มีปัญญาคลี่คลายสถานการณ์ได้อย่างดียอดเยี่ยมสุดยอดเพราะว่าเราช่างเล็กน้อยเหลือเกิน เมื่อนั้นท่านพร้อมแล้วที่จะรับกำลังซึ่งมาจากพระเจ้าแต่วันนี้หากท่านยังคิดว่าไม่เป็นไรฉันจบปริญญาโทมาฉันเรียนหนังสือมาฉันจบเมืองนอกมาฉันจบจากที่ไหนฉันมีประสบการณ์ชีวิตมากมายฉันพอมีเงินเก็บอยู่บ้างฉันต้องแก้ปัญหานี้ได้แน่นอน ความพ่ายแพ้กำลังรออยู่ข้างหน้า แต่ใครก็ตามที่ถ่อมตัวลงรู้ว่าใช่แล้วพระเจ้าข้าข้าพระองค์ไม่มีปัญญาคลี่คลายสถานการณ์นี้ให้มันดีอย่างยอดเยี่ยมได้ข้าพระองค์ต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์คนเหล่านั้นที่มาหาพระองค์พระองค์จะไม่ปฏิเสธเขาเลยเขาจะพบการช่วยกู้ซึ่งมาจากพระเจ้า เมื่อเราเทียบตัวเราเองกับพระเจ้าใหญ่ยิ่งสูงสุดเราจะรู้ว่าที่พระองค์เรียกเราว่าหนอนยาโคบเนี่ยยังน้อยเกินไปน่าจะเรียกว่าพยาธิหรือว่าเรียกว่าจุลินทรีย์ด้วยซ้ำไป เราช่างเล็กน้อยเหมือนเหลือเกินเมื่อเทียบกับพระเจ้าใหญ่ยิ่งสูงสุดเราทำอะไรไม่ได้เลยหากปราศจากการช่วยเหลือของพระองค์ ดังนั้นพอเราพิจารณาดูความแตกต่างระหว่างเรากับพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดช่างเทียบกันไม่ได้เลย ดังนั้นคิดดูสิครับเมื่อพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด ได้ยินมนุษย์อวดอ้างถึงความยิ่งใหญ่ของตนเองว่าฉันเนี่ยเก่งแค่ไหนฉันจะสามารถรับใช้พระเจ้าฉันจะสามารถทำอันนี้ด้วยกำลังของตัวเราเองพระองค์จะรู้สึกอย่างไร ดังนั้น จงรู้ตนเองรู้จักตัวเองในความอ่อนแอของเรา ว่าเราอ่อนแอสักเพียงไร ตลอดประวัติศาสตร์บรรดาผู้รับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลายเขาจะพูดประโยคทำนองนี้เขาจะพูดว่า ข้าพเจ้าช่างประหลาดใจจริงๆทำไมพระเจ้าทรงใช้ข้าพเจ้า ผู้รับใช้ที่ไม่ยิ่งใหญ่ทั้งหลายจะพูดอย่างนี้ ผมเนี่ยเป็นคนที่พระเจ้าสมควรใช้จริงๆเพราะว่าผมเนี่ยเก่งหลายอย่าง ไอ้แบบนี้เนี่ยไม่รุ่ง แต่ว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาสำหรับคนเหล่านั้นที่รู้ตัวเองว่าโอ้พระเจ้าไม่น่าจะใช้ฉันได้เลยฉันนี่มันแย่ฉันห่วยแตกจริงๆฉันไม่ไหวจริงๆ คนเหล่านั้นแหละที่พระเจ้าจะยกชูขึ้นวันนี้ ปัญหาความทุกข์ยากลำบากต่างๆที่เข้ามาสู่ชีวิตของเรามันสะท้อนให้เห็นความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่าให้เรารู้ตัวว่าเราอ่อนแอมากสักเพียงไร แต่สรรเสริญพระเจ้า ความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธานุภาพของพระเจ้าก็มีเต็มขนาดขึ้นที่นั่นสรรเสริญพระเจ้า ดังนั้นการที่เราจะสามารถเผชิญกับเหตุการณ์วันนี้ได้ขั้นตอนแรกสำคัญที่สุดคือ ยอมรับตัวเองว่าไม่มีปัญญาคลี่คลายสถานการณ์ได้ด้วยตัวเองยอมรับความอ่อนแอของตนเองรู้จักความอ่อนแอของตนเอง อันที่สอง นอกจากรู้จักความอ่อนแอของตัวเองแล้วอันที่สองก็คือว่าต้องรู้จักพระเจ้าในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า เราเป็นพระเจ้าผู้ไถ่เจ้าเราคือองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล ในอิสยาห์บทที่41ข้อที่15ติดกับข้อ14เมื่อกี้นะครับ บอกว่างี้ดูเถิดเราจะทำให้เจ้าเป็นเลื่อนนวดข้าวทั้งใหม่ทั้งคมและมีฟันหลายหลายอันเจ้าจะนวดและบดภูเขาเจ้าจะทำให้เนินเขากลายเป็นแกบโอ้โหอันนี้สุดยอดมากเลยใครเนี่ยที่จะทำให้เป็นเลื่อนนวดข้าวอันใหม่และคมใครน้อยที่จะนวดภูเขาราบเรียบเนินเขายังถูกนวดเป็นแกบเลย ถ้าเรามองย้อนกลับไปก็คือข้อที่ติดกันคนที่ทำสิ่งนี้ก็คือหนอนยาโคก ไอ้นี่มันไม่ใช่หนอนนี่นะ หนอนมันจะทำสิ่งนี้ยังไงหนอนมันจะทำให้ภูเขาราบเรียบทำให้เนินเขาถูกย่อยเป็นแกบได้อย่างไรหนอนทำสิ่งนี้ได้อย่างไร ต้องมีพลังบางอย่างที่ทำให้หนอนทำสิ่งเหล่านี้ได้ และแน่นอนพลังนั้นก็คือพระเจ้าผู้ทรงสถิตกับเขาวันนี้ไม่ว่าท่านอ่อนแอสักเพียงไรก็ตามถ้าพระเจ้าทรงสถิตกับท่าน ท่านทำทุกสิ่งได้ท่านสามารถเผชิญกับวันนี้ได้อย่างมีชัยชนะพระเจ้าจะทรงช่วยท่านอย่างแน่นอน ในเมื่อเรารู้ตัวว่าเราอ่อนแอเราไม่มีปัญญาทำได้ ได้เวลาแล้วที่เราจะปล่อยให้พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดเป็นผู้กระทำ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักษาสัญญาเสมอ ใน อิสยาห์บทที่ 41 ข้อที่ 14 ข้อนี้ตอนนี้บอกว่า เราจะช่วยเจ้า พระเจ้าบอกเราจะช่วยเจ้า ใครเชื่อใครเชื่อก็รับเอาใครบอกไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อก็จะไม่ได้รับผลตามที่พระเจ้าสัญญานั้น แต่พระเจ้าทรงรักษาสัญญาเสมอสำหรับคนที่เชื่อวางใจในพระสัญญาของพระองค์ ถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราใครเราจะขัดขวางเราได้ถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราใครเราจะต่อสู้เราได้ รู้ไหมครับมนุษย์ทำอะไรได้บ้างเมื่อพระเจ้าสถิตกับเขา เมื่อพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับมนุษย์ โดยขากรรไกรลาแค่อันเดียว แซมสันสามารถฆ่าคนฟิลิสเตียได้จำนวนมากมายมหาศาล เมื่อพระเจ้าสถิตอยู่กับมนุษย์ด้วยสลิงเล็กๆอันหนึ่งและก้อนหินเพียงก้อนเดียวดาวิดสามารถล้มนักรบผู้ เก่งกาจร่างยักษ์อย่างโกไลแอทลงอย่างง่ายดาย เมื่อพระเจ้าทรงสถิตกับมนุษย์ คนเหล่านั้นชักลักเบชักเอเบดเนโกไม่กลัวแม้กระทั่งเตาไฟที่ลุกโพลงนั้นช่างกล้าหาญจริงๆเมื่อพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับมนุษย์เขาไม่จำเป็นต้องกลัวสิ่งใดเลยพระเจ้าทรงสถิตกับเขาเขาจะสามารถกระทำทุกสิ่งได้วันนี้เจ้าหนอนยาโคบถ้าพระเจ้าสถิตกับเจ้าเจ้าจะเป็นลานนวดข้าวที่นวดแม้กระทั่งภูเขาเนินเขาให้กลายเป็นแกลบได้เจ้าจะฝ่าฟันทุกปัญหาทุกอุปสรรคบดมันให้กลายเป็นผุยผงไปได้ถ้าเพียงแต่พระเจ้าสถิตกับเจ้า แล้วพระเจ้าจะสถิตกับเราหรือเปล่า พระเจ้าสัญญาว่าเราจะช่วยเจ้าใครเชื่อก็รับเอา คนที่เชื่อเช่นนั้นพระเจ้าจะทรงสถิตกับเขาแต่ถ้าคนที่ปฏิเสธพระองค์ไม่เชื่อไม่จริงพระเจ้าไม่ช่วยฉัน เขาดูถูกพระองค์พระองค์เขากำลังบอกว่าพระองค์โกหกพระองค์ไม่รักษาสัญญา คนเหล่านั้น ยิ่งไม่ได้รับการช่วยกู้ซึ่งมาจากพระเจ้าวันนี้เรารู้ตัวแล้วว่าเราอ่อนแอแค่ไหนและรู้ว่าพระเจ้าของเราฤทธานุภาพมากเพียงไรเราจะทำอย่างไรสำหรับปัญหาของเราได้เวลาแล้วที่จะเข้ามาหาพระองค์มอบปัญหานั้นปล่อยให้พระองค์เป็นผู้จัดการปล่อยให้พระองค์เป็นผู้กระทำรู้ตัวว่าเราอ่อนแอและรู้ว่าพระเจ้าทรงฤทธานุภาพมากเพียงไร พี่น้องครับมันมีความลับอันหนึ่งเกี่ยวกับการช่วยกู้ซึ่งมาจากพระเจ้า ก็คือว่าการช่วยเหลือซึ่งมาจากพระเจ้าเนี่ยจะมาถึงในเวลาที่เราจำเป็น ต้องได้รับความช่วยเหลือ โดยปกติแล้วความช่วยเหลือจากพระเจ้าจะไม่มาก่อนแม้กระทั่ง1นาทีล่วงหน้าก็ไม่มาหรือจะไม่มาช้าหลังนั้น1นาทีแต่จะมาในวินาทีนั้นพอดี หลายคนคงจะอมยิ้มว่าใช่มีประสบการณ์เช่นนี้รอรอรอนึกว่าไม่มาแล้วแต่มาทันเวลามาตรงเวลาพอดี การช่วยกู้ซึ่งมาจากพระเจ้าเป็นวิถีแห่งความเชื่อก็คือจะมาในวินาทีที่เราจำเป็นเสมอ เพื่อให้เราพัฒนาความเชื่อในชีวิตของเรา เมื่อเราต้องทำสิ่งใดก็ตามที่เป็นคำสั่งของพระเจ้าเราจะมีกำลังมากพอที่จะทำสิ่งนั้นอย่างแน่นอนเพราะว่าพระเจ้าจะประทานกำลังให้แก่เราฟิลิปปีบทที่4ข้อที่13บอกว่าข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าข้าพเจ้าผจญโรคระบาดได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังผจญสถานการณ์วิกฤตผจญปัญหาเศรษฐกิจผจญการเงินที่ฝืดเคืองผจญเรื่องความสัมพันธ์ที่แตกร้าวหรือสารพัดปัญหาที่กระหน่ำเข้ามาตอนนี้ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ก่อนจะจบขอสรุปลงด้วยนอกจากเราจะรู้ความอ่อนแอของเราและรู้ความเข้มแข็งของพระเจ้าแล้ว เมื่อเรารู้ทั้งสองอย่างนี้สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร ก็คือจงถวายเกียรติแด่พระเจ้า ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการขจัดความกลัวออกไปเสีย คนที่วางใจในพระเจ้าเขาจะสามารถร้องเพลงได้ในสถานการณ์แห่งความยากลำบาก แต่สำหรับคนที่สงสัยพระเจ้าไม่วางใจในพระเจ้าเขาจะร้องไห้ ท่ามกลางสถานการณ์กดดันและยากลำบากนี้วันนี้ท่านร้องไห้หรือร้องเพลง ความสงสัยในพระสัญญาของพระเจ้าไม่เคยทำให้ได้กำไรอะไรเลยไม่เคยสร้างกำไรมีแต่ขาดทุนและขาดทุนและไร้ค่ายิ่งนัก ความกลัวไม่เคยช่วยอะไรเลย แล้วก็ ในอดีตที่ผ่านมามันไม่ช่วยอย่างไรในอนาคตมันก็ไม่เคยช่วยฉันนั้นความกลัวที่เราเก็บเอาไว้นั้นไม่มีแต่ขาดทุนคนที่ยึดความกลัวเอาไว้แน่นจะไม่เป็นผลดีอะไรต่อเขาเลย ดังนั้นวันนี้จงถวายเกียรติแด่พระเจ้ารู้ตัวเราอ่อนแอรู้ว่าพระเจ้ารักษาสัญญาพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่โดยการถวายเกียรติพระองค์โยนความกลัวนั้นทิ้งไป เพราะว่าคนที่วางใจในพระเจ้าจะปลอดภัยคนที่วางใจในพระเจ้าจะรับการช่วยกู้คนที่วางใจในพระเจ้าเขาจะไม่ต้องกลัวสิ่งใดข้าพเจ้าวางใจในพระเจ้ามนุษย์จะทำอะไรข้าพเจ้าได้เล่าในพระเจ้าข้าพเจ้าวางใจโดยปราศจากความกลัว ประชาชนเอ๋ยจงวางใจในพระเจ้าตลอดเวลาจงระบายความในใจของท่านต่อพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย อันความทุกข์ของคนอธรรมนั้นมีมากแต่ความรักมั่นคงจะล้อมผู้ที่วางใจในพระเจ้าไว้ จงมอบทางของท่านไว้กับพระองค์วางใจในพระองค์และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จบุคคลที่วางใจในพระเจ้าก็เป็นสุขคนที่วางใจในพระเจ้าจะจำเริญขึ้นคนที่วางใจในพระเจ้าจะปลอดภัย ความเกรงกลัวพระเจ้าความกลัวพระเจ้าจะนำพระพรมาสู่ชีวิตแต่ความกลัวปัญหาความกลัวคนจะวางกับดักในชีวิตของเราไว้ คนที่วางใจในพระเจ้าจะหลุดพ้นจากความกลัวสารพัดปัญหาเมื่อท่านกลัวพระเจ้าท่านจะไม่ต้องกลัวปัญหาหรือกลัวคนรอบข้าง เราไม่ควรกลัวเพราะว่าความกลัวทำให้สถานการณ์มันแย่ลง ไม่ใช่ดีขึ้นเลยเราไม่ควรกลัวเพราะว่าความกลัวเป็นการดูถูกพระเจ้า ท่านสงสัยในพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดหรือ ท่านคิดหรือว่าพระเจ้าจะไม่รักษาสัญญา ท่านคิดหรือว่าพระเจ้าจะล้มเหลวในการรักษาสัญญาของพระองค์ ท่านคิดหรือว่าสิ่งที่พระเจ้าสัญญามันจะไม่เกิดขึ้นจริงๆหรอก คนที่คิดอย่างนั้นกำลังดูถูกพระเจ้าโอ้คนที่ไม่ยอมเชื่อเอ๋ยท่านไม่รู้หรือท่านไม่เห็นหรือพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิตย์พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและทรงรักษาสัญญาของพระองค์เสมอดังนั้นสิ่งที่เราสมควรจะทำคือการโยนความสงสัยทิ้งไปเริ่มไว้วางใจในพระองค์ การไว้วางใจในพระเจ้าเป็นการถวายมงกุฎแด่พระเจ้า แต่หาก ผู้ใดสงสัยพระเจ้า นั่นเป็นเปรียบเสมอกับการดึงมงกุฎออกจากพระเจ้าแล้วเอามงกุฎนั้นโยนลงไปที่พื้นแล้วกระทืบกระทืบมันด้วยเท้า การทำเช่นนั้นเป็นการกระทำที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ การถวายเกียรติแด่พระเจ้าคือการไว้วางใจในพระองค์การดูถูกพระเจ้าคือการไม่ไว้วางใจในพระองค์จงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการขจัดความกลัวออกไป เลือกที่จะเชื่อและวางใจในพระองค์เรารู้ว่าเราอ่อนแอเป็นเหมือนดังหนอนยาโคบและเรารู้ว่าพระเจ้าของเราทรงฤทธานุภาพสูงสุดเมื่อพระองค์สัญญาเราจะช่วยกู้เจ้าพระองค์จะทรงรักษาสัญญาอย่างแน่นอน พระเจ้าตรัสว่าอย่ากลัวเลยหนอนยาโคบเจ้าอิสราเอลผู้เล็กน้อยเราเองจะช่วยเจ้าผู้ไถ่ของเจ้าคือองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้เราขอยอมรับความจริงว่าเราทั้งหลายอ่อนแอไม่มีปัญญาที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์นี้จะเผชิญเหตุการณ์นี้โดยลำพังโดยกำลังของเราเองโดยสติปัญญาของเราเองเราขอพึ่งพาพระองค์เราขอไว้วางใจในพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงมหิทธิฤทธิ์เราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงรักษาสัญญาพระองค์จะทรงช่วยกู้เราอย่างแน่นอนพระองค์ทรงรู้จักความอ่อนแอของเราและพระองค์จะทรงช่วยกู้เราวันนี้เราขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยการปฏิเสธในนามพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตความกลัวจงออกไปในนามพระเยซูคริสต์ฉันขอไว้วางใจขอเชื่อใจในพระเจ้าในเหตุการณ์นี้และเชื่อว่าพระองค์จะทรงช่วยกู้ฉันอย่างแน่นอนขอบคุณพระองค์อธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน